สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel การพยากรณ์ในช่องนาคาเสริมทรัพย์เนาะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยภูมิก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตานะครับประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสาม นะครับแต่ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับทุก Subscribe ทุกยอดวิว ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับที่ส่งกำลังใจมาให้หมอภูมิเนาะและในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยภูมิก็จะอ่านไพ่นาคราชนะครับเป็นการอ่านแบบ General reading นะครับโดยที่เราไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่ง ฉะนั้นแล้วอาจจะเกิดความแม่นหรือไม่แม่นเลยก็ได้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ในขณะที่หมอภูมิกำลังสับไพ่นั้นก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อให้เกิดความแม่นยำเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ด้วยกันนะครับโอเค ไพ่ใบแรกขึ้นมาก็จะเป็นไพ่นาคสะดุ้งนะครับก็คือในเดือนนี้อาจจะบอกได้ว่าคุณมีการวางแผนมีการเตรียมความพร้อมสำหรับอะไรบางอย่างอ่าอาจจะมองได้ว่าหลังจากที่เรามีการกักตัวมาในช่วงเดือนเมษายนเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนแห่งการริเริ่มอะไรใหม่ๆก็ได้เป็นเดือนแห่งการที่จะ เดินอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับเป็นก้าวแรกของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของการทำงานการลงทุนอะไรบางอย่างนะอ่าแล้วถามว่าผลลัพธ์มันจะดีไหมภูมิ confirm ไว้เลยว่าผลลัพธ์ค่อนข้างจะดีแน่นอนเพราะว่าเปรียบเสมือนไพ่นาคกวนเกษียรสมุทรนะครับเทวดาและอสูรมารวมกันทำงานหนักมากวนเกษียรสมุทรอย่างหนักแข่งขันกันอย่างหนักเพื่อให้ได้น้ำอมฤตขึ้นมาฉะนั้นภูมิมองว่าน้ำอมฤตตรงนี้แหละคือประสิทธิผลที่คุณได้คือความปังนะครับแม้ว่าในระหว่างทางในการทำงานนั้นมันจะมีความขัดแย้งกับคนในงานก็ตามแต่สุดท้ายและท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างก็เคลียร์กันอย่างลงตัวนะครับมีไพ่นาคพิภพขึ้นมาสำหรับคนที่คิดอยากจะลาออกจากงานหรือคิดอยากจะหางานใหม่นะครับในขณะที่คุณกำลังมีงานประจำของคุณอยู่แล้วขอให้คุณกอดงานของคุณไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งออกมานะครับเป็นไพ่นาคพิภพก็คืออยู่ตรงนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าอย่าเพิ่งหน้าไพ่ยังไม่มีการสนับสนุนให้มีการเปลี่ยนแปลงหรือ ถ้าหากว่าด้วยเหตุผลที่มันจำเป็นจริงๆตรงนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจแทนท่านได้นะครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมเนาะในช่วงนั้นอาจจะมีเหตุบางอย่างทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้เหมือนกันนะครับทุกสิ่งอย่างแล้วมันไม่ได้อยู่ที่หน้าไพ่อย่างเดียวนะครับมันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับสำหรับในเรื่องของการงานเนี่ยสำหรับคนที่ทำงานในเรื่องของ ด้าน บริษัทข้ามชาติการเอกชนหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการทำในออฟฟิศการเป็นพวก ทำงานกับคนเยอะๆอ่าประมาณนั้นนะในเดือนนี้คุณอาจจะมีงานเข้ามาเยอะหน่อยเหมือนกับเป็นโปรเจกต์ต่างๆที่ต้องรับผิดชอบเป็นงานที่แบบเหมือนกับเหมือนการทำ challenge อะไรพวกนี้นะครับอ่าเป็นการทำยอดขายยอดอ่า ของบริษัทให้ปังขึ้นอ่าเป็นเดือนหนึ่งที่คุณอาจจะต้องมีการขมักเขม้นนะครับเป็นการทำงานแบบสุดตัวเองเหมือนกันอืมทำงานล่วงเวลามา โอ ที ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยในช่วงนี้นะทีเนี้ยสำหรับในเรื่องของการงานคนที่เป็นในเรื่องของราชการอ่ามีไพ่นาคพิภพขึ้นมาคืองานของคุณนั้นก็ดีอยู่แล้วงานมั่นคงนะครับแต่ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับที่นอกเหนือจากการงานแล้วนาคพิภพก็ยังบอกได้ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์การซื้อขายที่ดินการเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงหรือ renovate ที่บ้านของคุณอะไรประมาณนี้นะครับมีการใช้จ่ายเงินอีกแล้วนะเป็นไพ่นาคโศกาและเป็นไพ่นาควินิจฉัยคือบางครั้งคุณอาจจะมีความเหนื่อยหน่ายใจกับการหาเงินเพราะว่าคุณหาเงินมาเท่าไหร่คุณก็รู้สึกว่าคุณใช้หมดในเร็วแบบเร็ววันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีไพ่นาควินิจฉัยคือการค้ำประกันการทำสัญญาอะไรบางอย่างในช่วงนี้อย่าเพิ่งทำนะเพราะว่าคุณเป็นไพ่นาคโศกาคือคุณอาจจะไม่ค่อยพึงพอใจกับผลลัพธ์ที่ตามมานะครับแม้ว่าจะเป็นญาติพี่น้องก็ตามขอให้คุณ ทำพอ ประมาณหรือตามกำลังของคุณนะอย่าให้ใครยืมยืมเงินเพราะว่ามีโอกาสที่จะโดนโกงได้นาควินิจฉัยคือไม่รอดนะครับเพราะว่าอาจจะมีขั้นในเรื่องของลงศาลก็ได้นะตรงนี้อยากจะให้ระมัดระวังเนาะสำหรับการเงินของคุณนั้นถามว่ามีโชคลาภไหมภูมิมองว่าคุณยังไม่มีโชคลาภนะแต่ว่าคุณจะได้จากการงานยิกมากกว่าอาจจะได้โชคลาภจากการทำงานมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในระยะเวลาแห่งการที่จะ save ตัวเองแล้วก็เขาเรียกว่าเก็บเงินด้วยเนาะอืมอย่าเพิ่งหวังทางโชคลาภลอยเลยหรือถ้าหากว่าคุณอยากจะมีจริงๆอันนี้ผมขอแนะนำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้คุณเริ่มสวดมนต์ ไหว้พระก่อนนอนทุกคืนนะแล้วดวงของคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนด้วยอ่าลองเชื่อในพลังบุญดูนะครับทุกสิ่งอย่างนั้นไม่มีอะไรบังเอิญถ้าเราทำบุญเยอะๆบารมีเราก็จะมีเมื่อเรามีบารมีแล้วโชคลาภก็เราก็จะตามมาเช่นกันนะตำแหน่งของความรักนะฮะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่นาคกำเนิดและนาคทรงเพลงคือแน่นอนว่าคนที่โสดอยู่เนี่ยคือคุณอาจจะกำลังมองหาว่าฉันอยากจะเจอคนที่จริงใจฉันอยากจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือเอ่อฉันและลูกฉันอยากจะมีคนที่แบบยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็นได้มีไพ่นาคกำเนิดขึ้นมาคือคุณอาจจะเอ่อเหมือนกับได้เจอคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาก็ได้นะหรือคุณอาจจะได้ผูกสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งที่เป็นเหมือนกับ เป็นการแนะนำบอกต่อของเพื่อนหรือเพื่อนของคุณอาจจะแนะนำอีกคนหนึ่งมาให้รู้จักหรือครอบครัวของคุณอาจจะแนะนำใครสักคนหนึ่งให้คุณแต่ทีเนี้ยถามว่าคบกันได้ไหมหรือทำความรู้จักกันได้ไหมอ่าได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีไพ่นาคทรงเพลงคือเรื่อยๆสบายๆชิลๆนะแต่ถ้าจะให้ภูมิอ่านไพ่นาคทรงเพลงคือภูมิอ่านภูมิก็จะอ่านว่า คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสมากเท่าไหร่คือคุยได้คุยแต่ว่าไม่อยากจะจริงจังมากเพราะคุณก็กลัวเจ็บเหมือนกันเป็นคนที่รักแล้วเผื่อใจนะอ่าแต่สำหรับคนที่คิดว่า นัดเจอกันผ่านแอปพลิเคชันพวกนี้ แนะนำนิดนึงคือการป้องกันเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีบุตรได้นะครับหรืออะไรก็ตามถ้าหากว่าคุณไม่พร้อมก็ขอให้ป้องกันเอาไว้นะจ๊ะทีนี้สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยนาคกำเนิดคือคุณมีโอกาสที่จะมีบุตรมีการวางแผนการแต่งงานไว้ก็ได้นะครับมีไพ่นาคทรงเพลงขึ้นมาคือการที่เราเหมือนกับมีแฟนก็เหมือนมีเพื่อนก็คือเราแบบคุยกันได้ในทุกสถานการณ์ก็คือความรักของคุณนั้นค่อนข้างที่จะโอเพนมากไม่ได้แบบคือไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ไม่ได้แบบว่ามีลับลมคมในอะไรต่อกันคือเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะภูมิยอมรับว่าหน้าไพ่ไม่ได้เสียแล้วก็ไม่ได้แบบบั่นทอนในเรื่องของความรักมากในเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณสบายใจมากกว่าที่มีเขาอยู่นะครับก็ดีแล้วนะถ้าหากว่ามีอะไรที่ทำร่วมกันได้ก็ทำไปก่อนนะครับเพราะว่าอนาคตข้างหน้าก็จะได้พึ่งพากันได้นะทีนี้ในตำแหน่งของสุขภาพร่างกายนะฮะไพ่นาคสิงห์และเป็นไพ่นาคจำแลงขึ้นมาคือเหมือนกับในช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณมีลมมีกรดในกระเพาะอาหารคุณบ่อยมากเออบางครั้งอาจจะต้องมีเขาเรียกว่าคุณอาจจะต้องมีการกินอาหารที่มันเป็นประโยชน์ที่มันช่วยขับถ่ายง่ายช่วยขับลมอะไรเงี้ยนะฮะ นาคสิงห์ก็คือในเรื่องของอารมณ์ที่ค่อนข้างจะแปรปรวนเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าอารมณ์คุณสวิงมากนะฮะจะดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้หรือบางครั้งคุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนกับ สองจิตสองใจสองแง่สองง่ามไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองนะครับฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทำได้คือการนั่งสมาธิเพื่อรวบรวมสติแล้วก็สมาธิเข้าหาด้วยกันทำให้เรานั้นมีความนิ่งนะตรงนี้ก็ขอให้ทำบ่อยๆอย่างที่ผมบอกไปแล้วครับว่าคือการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยมันจะเป็นการปรับเปลี่ยนดวงชะตาการภาวนาจะเป็นการ ปรับจิตของเราให้มันเกิดความสมดุลได้นะตรงนี้ลองทำดูนะครับซึ่งภูมิก็หวังว่าคำแนะนำของภูมินั้นจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยภูมิก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กด Follow Fanpage และ ไอ จี นะครับเพื่อติดตามข่าวสารต่างๆเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดชมในคลิปถัดไปและก็เป็นกำลังใจให้หมอภูมินะครับตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ